เจอเณรชิงจัง โอ้ย ว่ามันจะมาจากวัดป่าเนี่ย คือคักว่าที่นี่ งามมีหยังแหน่ให้เบิ่งแหน่ ใส่หนังสือ
เนี่ย
พกเป๊ปซี่ ยาพาลงพาราอีก ขยันมาสั่นเถาะ เอาอะไรอาโป
ครับ
เอาแบ่งพี่เณร เอากวาดเสร็จแล้วเหรอ ยังไม่เสร็จเลย โอ้ วันนี้พกปีโป้ด้วย วันนี้พก เป็นไงบ้าง สบายดี
สบายดีครับ
ท่องถึงไหนแล้ว เราท่องหนังสือ
ถึงหน้า 19
ใครสอน
พระอาจารย์หลวงพี่นัทครับ
เราจะไปไหนอะเนี่ย
โรงเรียนครับ
อยู่ ป.ใดเลย
ป.6 ครับ
เรียนเก่งบ่
บ่ค่อยครับ
เซาดื้อแล้วบ่
บ่ฮู้ครับ
เอ้ย เดี๋ยว เอาโบ เอาโบ ไปนั่งฉันดีๆ ลูก มันเปื้อนนะลูกนะ ไปนั่งดีๆ ที่โต๊ะเก้าอี้